มาแล้ว Here we are. Oh, that quite heavy. Look what we have today. ดูค่ะวันนี้ได้อะไรมา ไปรษณีย์มาส่งของนะคะ อันดับแรกก็ต้องเช็ดก่อน เช็ดก่อนนะคะ I have to clean it before because this is alcohol wipe. So let's see. That come from Thailand. แกะกันเลยค่ะ มาดูซิว่ามันคืออะไร เดี๋ยวไปเอามีดก่อนนะ I need cutter. ดูกันค่ะ อันนี้ส่งมาตั้งแต่วันไหนนะ 6 เขาบอกว่าจะประมาณ2อาทิตย์นะคะ แต่ก็ไม่ถึงนะคะ ประมาณ1อาทิตย์ถึงนะคะ ส่งมาจากเมืองไทย So this sent from Thailand, it takes about one week. นี่คือราคานะคะ ราคาก็คือนี่เลย ราคา 1,585 นะคะ ไม่รวมกล่อง ในขณะที่น้ำหนัก 3 กิโลกรัมนะ This is 3 kilograms and the price will be about 1,600 baht for 3 kilograms. Okay, let's open it. ดูสภาพกล่องสิคะ ตอนซื้อคงจะกล่องสวยงามเนาะ ค่อนข้างจะยับเยินเหมือนกัน เปิดออกมา Clean clean clean. โอ้ดูค่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย มันคืออะไรทุกคนดูมันคืออะไร ออกมาจากกล่องก่อนละกันเนาะดูแกะถุงดีๆ ต้องแกะดีๆ เพราะว่าจะเอาถุงไปใช้แล้วทำถังขยะนะคะ ที่นี่ไม่มีถุงพลาสติกไว้ทำถังขยะ I have to make sure I keep this plastic because I want to use it as a rubbish bin, because in Scotland we don't really have plastic like this. แดดเย็นมากเลยอะเดี๋ยว ไม่ได้ตัดนะ ต้องเคลียร์ออกทำรูก่อน ทำให้มันหลวมๆนะ โอเค โอ้ กว่าจะได้นะคะ นี่ โอ้โห แม่ใส่ถุงมาอย่างดีเลย เดี๋ยว Look at my mom packed. It's like she's going to sell or something. <laughs> Wow. So one, two, three. สามถุงแล้วนะคะ นี่เป็นมะม่วงกวนที่แม่กวนมาจากเมืองไทยก็คือมะม่วงที่บ้านด้วยนะคะ จากต้นมะม่วงที่บ้านเลย So my mom made this from our own garden. So we have mango trees in my hometown and my mom made it for me. ต้องขอบคุณแม่มากนะคะ ที่ส่งมาให้ Thank you, my mom, that made it and also send it to me. แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนด้วยนะคะ ที่เป็นคนส่งมาให้นะคะ เพื่อนทำงานอยู่ไปรษณีย์ไทยนะคะ And thanks to my friend who work in post office in Thailand, and she sort this out for me. สี่ ห้า five, six หกแล้ว seven เจ็ดแล้วนะคะ เอ๊แปด แปดถุง 3 โล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดถุง 3 โล หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นี่นะคะ ประมาณ 2 ถุงครึ่งเท่ากับ 1 โล นะคะ เนี่ย ส่งมาแค่นี้แหละ 1,600 บาท So all of this 1,600 to send. Oh my gosh. <laughs> โอเคค่ะ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะคะ unboxing แกะกล่องไปรษณีย์ไทยจากเมืองไทยนะ ราคา 1,600 บาท มะม่วงกวน 3 กิโลกรัม จากคุณแม่นะคะ ขอบคุณคุณแม่แล้วก็ขอบคุณเพื่อนด้วยนะคะ ที่ระดมกำลังทำแล้วก็ส่งกันมานะคะ ให้เราที่อยู่ต่างประเทศไม่มีกินได้กินนะคะ โอเค So of this 3 kilograms for 1,600 baht to send it to me, and I have to say thank you to my mom that made it and sent it to me, and also thanks for my friend that sent it to me too. Okay, so thank you, you guys, for watching and hope you have a good day. So see you later. Bye bye. ใครอยากกินนะคะ ใครอยากมาแบ่งนะคะ ก็มารับได้ที่บ้านนะคะ <laughs> วันนี้นกเดี๋ยวนกขอตัวไปแกะกินก่อนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มะม่วงขยับไปก่อน และนี่ก็คือถังขยะบ้านเรานะคะ ถังขยะเล็กๆไว้สำหรับในห้องรับแขกหรือว่าห้องนอน ก็จะมีถุงนี้แหละ นี่ import มาจากเมืองไทยนะคะ เพื่อทำถุงขยะได้เลยนะคะ So this is my little bin I can use in living room or bedroom. So here we don't really have this plastic. So and now I have a little bin in my bedroom. So here you go.